แบบฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐาน ชุดที่ สามสิบห้า ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ไหล่ หอลอไอไหลไม้เอกไหล่ ไหล่ ไหว้ หอวอไอไหวไม้โทไหว้ ไหว้ อย่า อยอายาไม้เอกอย่า อย่า อยู่ อยอูยูไม้เอกอยู่ อยู่ ออก อออกออก ออก อ่อน ออนออนไม้เอกอ่อน อ่อน อะไร ออะอะ รอไอไร อะไร อะไร อัน ออะนออัน อัน อา ออาอา อา อ่าน ออานออ่านไม้เอกอ่าน อ่าน อาบ ออาบออาบ อาบ อาละวาด ออาอา ลออะละ วออาดอวาด อาละวาด อาละวาด อำเภอ ออำอำ พอเออเพอ อำเภอ อำเภอ อิ่ม ออิมออิมไม้เอกอิ่ม อิ่ม อีก ออีกออีก อีก อื่น ออือนออื่นไม้เอกอื่น อื่น อุ่น ออุนออุ่นไม้เอกอุ่น อุ่น เอง อเองอเอง เอง เอา อเอาเอา เอา แอบ อแอบอแอบ แอบ โอ อโอโอไม่จัตวา โอ โอ โอ่ง อโองอโองไม่เอกโอ่ง โอ่ง โอน อโอนอโอน โอน ไอ อไอไอ ไอ เก่งครับ